ทุกคนตอนนี้เราตัดแก้วมังกรเสร็จแล้วนะคะ นี่คือข้างในสีแดงนี่นะคะ ข้างในสีแดง ตะกร้านี้ในขาวค่ะ มีอยู่ตะกร้าเดียว ข้างในมันจะเป็นเนื้อสีขาวนะคะ มีตะกร้าเดียว เก็บได้ตะกร้าเดียว อันนี้ก็ข้างในสีแดงค่ะ ฝนกำลังมาเลยค่ะทุกคน เราเลยเอามาเก็บไว้ตรงโรงเก็บผลไม้ก่อนนะคะ นี่ สีแดงเราเก็บได้แค่นี้นะคะ มีแต่ลูกใหญ่ๆทั้งนั้นเลยค่ะ ชุดนี้เพราะว่าเราใส่ปุ๋ยเยอะ สีมันอาจจะเปลี่ยนไปหน่อยนะคะ เพราะว่าเราอยู่ที่มืด ไม่มีแสง ค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะ นี่คือสวนนะคะ สวนของเราค่ะ บ้านสวนสุขเกษมจ้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ